คันนี้มันเป็นคันสีเทาใช่ไหมแต่ผมว่ามันดูน่าเบื่อไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาปั้นคันนี้กันนะครับให้เป็นคันใหม่แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ดูดิเต็มไปหมดเลย สำหรับ RX-8 นะครับอู่อู่นี้พี่ก้านี้ทำแต่ RX-8 อย่างเดียวแต่ RX-7 เคยถามพี่ก้าอยู่นะพี่ก้าก็บอกว่าทำได้เหมือนกันนะครับ RX-7 นี่รถของเรา
เดี๋ยวเราต่อเนื่องจากการทำสีเนี่ยก็ต้องเป็นทำท่อใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาพี่อาร์ตกันนะครับว่าพี่อาร์ตจะทำอย่างไรกับเจ้า Mazda RX-8 คันนี้นะ ใครที่กำลังอยู่ทุย ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดและกด Subscribe ด้วยเอาให้ถึงแสน sub ไปเลย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ใน RX-8 คันนี้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็คันนี้มันเป็นคันสีเทาใช่ไหมแต่ผมว่ามันดูน่าเบื่อไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาปั้นคันนี้กันนะครับให้เป็นคันใหม่แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้ผมกำลังไปอู่พี่ก้า RX-8 นั่นเองนะครับทุกคนกำลังไป ให้พี่ก้าเขาจัดทรงมาให้เล็กน้อยนะครับว่าคันนี้เนี่ยจะใส่ชุดแต่งอะไรดีเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับทุกคนเราถึงพี่ก้า RX-8 แล้วนะครับนี่เห็นไหม กาก้า RX-8 เป็นไงฮะกาก้าฮันเตอร์นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรารอพี่ก้าเปิดประตูให้ก่อนนะครับ
Later.
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแบบเดิมๆไปก่อนนะฮะว่า เดิมๆเนี่ย ก่อนทำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวคอยติดตามกัน
อะไรครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงในอู่ กาก้าฮันเตอร์แล้วนะครับหรือว่าอู่พิก้า RX-8 นั่นเองนะทุกคนตอนนี้รถเนี่ยรถของเราอยู่ด้านในนะครับกำลังจะ ประกอบชิ้นส่วนแล้วเดี๋ยว เราไปดูรถกันนะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วนะทุกคน ดูดิเต็มไปหมดเลย สำหรับ RX-8 นะครับอู่อู่นี้พี่ก้านี้ทำแต่ RX-8 อย่างเดียวแต่ RX-7 เคยถามพี่ก้าอยู่นะพี่ก้าก็บอกว่าทำได้เหมือนกันนะครับ RX-7 นี่รถของเรา อะไรกันทุกคนครับก็เสร็จแล้วนะครับจัดทรงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเขาถอยรถออกมาแล้วเรามาดูรถรอบๆกันดีกว่านะครับว่าจะหล่อแค่ไหนแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปทำสี เอาละทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการจัดทรงของเจ้า อาร์ เอ็กซ์ แปด คันนี้นะทุกคนเดี๋ยวใครที่อยากจะรู้นะครับว่า อู่กาก้าฮันเตอร์อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็กดเข้าแฟนเพจที่ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์พี่ก้าไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาซื้อรถคันนี้นะก็เข้าหมอกาได้เลยนะทุกคนหรือว่าใครที่ขับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด หรือ อาร์ เอ็กซ์ แปด อยู่จะปรึกษาพี่ก้านะครับเรื่องชุดแต่งหรือว่า ซ่อมบำรุงนะครับก็โทรได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราไปส่งอู่สีก่อน
Three weeks later.
เอาละครับทุกคนครับก็ตอนนี้นะฮะทางอู่สีก็โทรมาบอกแล้วนะครับว่า Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่างานมันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ เราจะเอา รถไปรับที่อู่สีเองเลยนะครับเพราะว่า อู่สีบอกว่าไม่กล้าขับกลัวพังนะฮะกลัวแบบรถเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเอารถอะไรไปรับ อาร์ เอ็กซ์ แปด กัน ไปกันทุกคนเดี๋ยวเราไปเอา อาร์ เอ็กซ์ แปด กันครับ อะไรกันทุกคนตอนนี้ก็ถึงอู่สีที่มาทำแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ทำเป็นแบบนี่เลยสีเทาแลมโบเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปยังไม่จบนะมันจะมีมีท่อแล้วก็มีล้ออีกสองอย่างนะเดี๋ยวเราไปทำให้เสร็จก่อนแล้วจะรีวิวให้เต็มๆเลย
ตอนนี้ก็ไปเอารถมาจากอู่สีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต่อเนื่องจากการทำสีเนี่ยก็ต้องเป็นทำท่อใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาพี่อาร์ตกันนะครับว่าพี่อาร์ตจะทำอย่างไรกับเจ้า Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด คันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะลั่นแค่ไหนจะเฟี้ยวแค่ไหนนะทุกคน
อะไรก็ทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงร้านพี่อาร์ตท่อซิ่งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรารอพี่อาร์ตมาก่อนนะครับว่าจะเอาท่อไซส์อะไรนะทุกคน ครับ
เอาเสียงเป็ดอ่ะพี่ จัดไป หรือว่าจะเอารับสาว เราต้องการเสียงขนาดไหนครับ เสียงเหมือน อาร์ เอ็กซ์ แปด นะ
ใช่
ไม่ใช่เสียงเหมือน
ไอ
เหมือนเหมือน มันจะมีกลิ่นไอของโรตารี่ออกมาอยู่แล้วเวลาทำเนี่ย
ครับ
จะมีแนวแบบตอดๆนิดๆแต่ทีนี้ต้องการดังเลเวลไหน
ไม่ไม่ต้องดังมากอ่ะผมทำขาย ผมก็ไม่ต้องการที่แบบลั่นลั่นเกินอะไรเงี้ย
ไม่เอาลั่นเกินที่ผมทำสามหกสามเจ็ดสามห้าศูนย์ไป
ใช่
ล่าล่าสุดทำครบทีแปดหกไปถือว่าเกินไปไหม
ก็กำลังดีนะพี่
อย่างนั้นนะนะโอ้ย อย่างนั้นดัง
ก็ drop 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 ลงจากนั้นหน่อยหนึ่งก็พอใช่ครับ
เออ ได้
เพราะไอไอคันไอ ไอ Z สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ Z สีขาวก็ก็ลั่นอยู่
เออ
ไอ บีอาร์
แต่เชื่อว่าคันนั้นอ่ะคุณขายไปอยู่จังหวัดไหนไม่รู้ ลูกค้าแม่งรู้ว่าทำให้ผมแม่งขี่จากตรงนั้นออกมาไอ้แต่แต่คนที่นู่นน่ะชอบ
<laughs> เหรอ
แต่ก็แต่ก็แล้วแต่ตามใจก็อ่ะไม่ต้องขนาดอีกสัก
ก็ก็ soft ลงมาเลเวลหนึ่งก็ได้ครับ
เอ่อเพราะว่ามันไม่มีเสน่ห์รถมันแต่งมาแล้วสตาร์ทให้มันแบบบึ้มหน่อย
ประมาณนั้น ใช่ ใช่แล้วก็ปลายผมอยากให้มันพอดีพอดีกับตรงเนี้ย
อ๋ออันนั้นเรื่องเล็กน้อยจัดให้
ครับเพราะผมไม่อยากให้มันแบบหลวมไปหน่อย
ได้ไปก็ให้ใช้เดี๋ยวผมรู้อันนี้
ไซส์กำลังให้มันพอดีพอดี
ไม่มีปัญหาได้ได้
ครับ
ได้เลย ถ้าเย็นๆอ่ะ
ได้ครับเย็นๆเดี๋ยวผมเอาไม่ก็อาจจะพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยว แล้วแต่ได้หมดอ่ะแต่ยังไงผมจะทำวันนี้ให้เสร็จอยู่แล้ว
ได้ครับพี่ ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
The next day.
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เหมือนรถ
ไอความเป็นโรตารี่ออกมา
เอ้ย
ไอความเป็นไอเซเว่นอ่ะ
เหมือนเหมือนคนละคันเลยอะ เวอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่คันนี้ทำยากไหม
คันนี้ก็ยากนิดหนึ่งนะครับแต่เราออกแบบด้วยหม้อสูตรเสียงซูเปอร์คาร์ของเรานะฮะเพื่อให้สีกลิ่นไอของเครื่องยนต์เนี่ยออกมา มีความเป็นโรตารี่
อ่า
ให้คล้ายๆ ไอ เซเว่น มากที่สุด
โอ้โหแค่นี้เมื่อกี้ได้ฟังเสียงแอบฟังเสียงก็ลั่นแล้วนะ
จะได้แบบตอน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 เวลาขับเข้าทองหล่อเนี่ยลูกค้าซื้อไปขับเข้าทองหล่อเนี่ยอุ้ยมาแล้ว
<laughs> นะ เมื่อวานเมื่อวาน บอกเมื่อวานบอกพี่อาร์ตไปพี่อาร์ตก็บอกว่ามี
sport car มาแล้ว
volume ด้วยนะครับว่าอยากจะได้แบบเลเวลไหนก็จริงๆอ่ะเอาไอ้ บี อาร์ แซด มาทำเนี่ยที่ผมไปขับเนี่ยก็ก็ลั่นนะแต่ว่าอยากได้ soft ลงกว่านี้พี่อาร์ตก็จัดให้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อันนี้ตั้งแต่เห็นเห็นเนี่ยคือตั้งแต่ข้างล่างเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเราก็เซ็ตถ้อยเสียใหม่ยกชุดเก่าออกเลยฮะแล้วก็เดินให้ใหม่ อันนี้ก็เป็นหม้อพักสูตรพิเศษของทางร้านนะฮะ เพราะว่าการที่จะทำให้มีเสียงออกมาได้ดังใจเนี่ย ความลับมันอยู่ที่หม้อพักตัวนี้นะฮะ
อ๋อ
เสียงนี้ตัวตัวนี้เป็นตัวกำหนดเรื่องอัตราเร่งแล้วก็เสียงด้วย
อืม
ส่วนปลายก็เป็นความสวยงามส่วนขนาดแป๊บเนี่ยเราก็ออกแบบมาว่าเครื่องเครื่องโรตารี่ของ อาร์ เอ็กซ์ แปด ควรใช้ไซส์แป๊บประมาณนี้
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบ
จะได้ เล็กไปก็ไม่ดีครับ
เครื่องอะไรใหญ่ไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใหญ่ไปก็โล่งไปต้องไซส์ที่พอดีฮะสำหรับการ modify รถ
นี่ก็เฟี้ยวเลยอันนี้น่าจะเป็นคันที่สามได้แล้วมั้งที่ทำพี่อาร์ต
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะ จะเป็นมีสามห้าศูนย์ใครที่ดูรีวิวไอ้คันนั้นนะไอ้สีขาวครับสามห้าศูนย์แล้วก็ บี อาร์ แซด แล้วก็คันนี้ นะเป็นคันที่สามอาจจะมีเรื่อยๆบ่อยๆถ้าผมซื้อรถ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
segment แบบนี้มาเยอะนี่มาหาพี่อาร์ตแน่นอน
ยินดีครับ ยินดีเลยครับ
แล้วเดี๋ยวให้พี่อาร์ตเขาฝากร้านหน่อยนะทุกคนว่าใครที่อยากจะทำพี่อาร์ตรับรถอะไรบ้างอะ
ก็ทุกรุ่นเลยครับ ตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยูโรคาร์อีโคคาร์ทั้งหมดครับดีเซลกระบะก็ทำครับเอส
กระบะด้วย กระบะได้หมด
ยู วี ทำหมดเลยครับ
มีมีนอกเหนือจากท่อแล้วมีอะไรอีกนะพี่
ก็จูน อี ซี ยู ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ขายของแต่งชุดคาร์บอนอะไรเงี้ยก็มีครับ
อ๋อจูนอี ซี ยู ด้วยงั้นเดี๋ยวผมแปะเพจพี่อาร์ตไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็เบอร์พี่อาร์ตอยู่ด้านล่างนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากจะทำท่อหรือว่าจะจูนเนี่ยก็โทรหาพี่อาร์ตได้เลยโดยตรงได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวอ่าถ้ามาจากคลิปของผมเดี๋ยวให้พี่อาร์ตมีราคาพิเศษให้
มีลดให้ครับ บอกได้เลยครับ
นะ
มาจาก Bigcar ไงก็ต้องลดให้อยู่แล้วครับ
ใช่ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สิ้นสุดของการรอคอยแล้วนะครับสำหรับการปั้น อาร์ เอ็กซ์ แปด นั่นเองไม่ว่าจะเอาไปจัดทรงใช่ไหมทุกคนก็ทำ parts หน้าหลังเลยแล้วก็ skirt ด้วยแล้วก็ไหนจะทำสี อ่าไหนจะไปทำท่ออีกโหและไหนจะลงล้ออีกนะทุกคนแล้ววันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลย ไม่เป็นไงครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ แปด คันนี้นะทุกคนคันนี้ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งคันนี้มันเป็นปี สองพันสี่ นะครับเครื่องยนต์โรตารี่นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดเลยมีซันรูฟนะครับเบาะแดงดำ มี paddle shift เรียบร้อยแล้วคันนี้ เป็นรถแท้ นำเข้านะครับไม่ใช่รถจดประกอบนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับคันนี้เป็นรถแท้ไม่ใช่รถจดประกอบนะทุกคนแล้วทำอะไรมาบ้างนะหลายๆคนเนี่ยก็ดูมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าเรามาบอกกันอีกทีหนึ่งว่าทำอะไรบ้างอันนี้ก็จะมีกันชนหน้าใหม่เลยนะครับสเกิร์ตข้างใหม่แล้วก็ท้ายกันชนท้ายใหม่เลยตัวนี้ก็ชุด part รอบคันเนี่ยใหม่ทั้งหมดแต่เรียกว่าชุดรุ่นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนผมเลือกตามในสต็อกที่แบบที่ผมว่าผมชอบอะนะตัวนี้แล้วก็สีใหม่ตัวนี้เน้นเป็นสีเทาแลมโบเลยนะครับตัวนี้เป็นเทาแลมโบกินี่เลยคือสั่งจาก อู่ช่างโอเลยนะครับตัวนี้ สั่งเป็นเทาแลมโบเลยโอ้โหเนียนมากๆสวยงามมากๆทุกคนถ้าเกิดใครที่แหมเดี๋ยวขึ้น before after ไว้ให้ดีกว่านะครับว่า Before เนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วพอ after เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โห หล่อกว่าเดิมเยอะนะนี่ล้อตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อวานก็เพิ่งใส่สดๆร้อนๆเลยคันนี้เป็นล้อ ที อี สามเจ็ดนะตัวนี้ผมสั่งผมสั่งมาเป็นล้อดำหยอดแดงขอบสิบแปดยางไซส์เท่าเดิมตัวนี้เป็นยางปียี่สิบเลยนะครับซื้อล้อใหม่ยางใหม่มาเรียบร้อยเลยตัวนี้ก็ใช้ซีรีส์สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับแล้วก็อะไรอ่ะตัวแม็กเนี่ย ตัวนี้เป็นจะมันจะเป็นตัวงานไทยนะทุกคนตัวนี้รับประกันโครงสร้างนะครับทั้งหมดเลยมีแตกมีร้าวมีหักเนี่ย สิบปีแล้วก็ประกันงานสีเนี่ยหนึ่งปีเดี๋ยวผมจะให้ใบรับประกันใบใบรับประกันตัวล้อเนี่ยทั้งสี่วงให้ไปเลยนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับยางนะยางนี่ก็สึกหรอก็แล้วแต่แต่ว่าตัวแม็กเนี่ยรับประกันตัวโครงสร้างถึงสิบปีเลยโหมั่นใจได้แน่นอนอันนี้งานไทยงานไทยแต่ว่าใช้ได้ครับงานสวยเลยแล้วคันนี้จะขายราคาเท่าไหร่แล้วทุกคนคันนี้เนี่ยผมขายอยู่ที่ ต้องขยับขึ้นมาหน่อยนะทำมาเยอะคันนี้ขายที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเจ็ดสามเก้านั่นเองคันนี้ขายเจ็ดสามเก้าโอ้โหจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรถไทยเอ้ยไม่ใช่เป็นรถไทยพูดผิดตัวนี้เป็นรถแท้นะฮะ ตัวนี้เป็นรถแท้เลยก็สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้ปกติทั่วไปนะครับไม่ต้องไปจัดที่ตะวันออกลิสซิ่งอย่างเดียวก็จัดที่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นรถแท้นั่นเอง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดสำหรับคนที่ชอบนะผมปั้นรถแบบนี้เนี่ยใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับว่าชอบไหมเวลาปั้นรถมาออกมาแบบนี้ตั้งแต่เดิมๆมาเลยนะเป็นไงก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าก็เหนื่อยอยู่ทำคลิปหนึ่งกว่าจะจบเดี๋ยวก็รอเวลานานเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้นะทุกคนผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะทุกคนแล้วใครที่อยากได้คันนี้หรืออยากลองขับก็เบอร์ด้านล่างนี้ ไอ ดี ไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้เลยนะทุกคนแล้วเราเจอกันครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ